สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Trickster วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาทำประดับบอสราชินีโอดิเนียนะครับหรือว่า Queen Odinea นั่นเอง เป็นบอสราชินีน้ำแข็งนะครับประจำเกมของ Trickster นั่นเอง เก้นเคยทำไกด์ในการล่าบอสไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปเลยสำหรับใครที่อยากล่าบอสนะครับ สามารถไปกดดูได้เลย เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูเงื่อนไขในการรับ quest นะครับ ตัวละครจะต้องมีเลเวล สองร้อยสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ นี่เลย แล้วก็เราจะต้องเตรียมเซตบอสนะครับ ประกอบไปด้วยไอเทม สาม ชิ้นนะครับ ก็จะมีขวาน ขวานของบอสโอดิเนียนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มี skill สองร้อยสี่สิบ นะครับ ทำให้บัฟฟาโลเนี่ยไม่สามารถเล่นธาตุสายฟ้าได้ เขาก็จะเลือกเล่นธาตุน้ำเป็นหลักนะครับอ่าบัฟฟาโลหรือกระทิงเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นขวานโอดิเนียนี่แหละ เพราะว่าเป็นขวานที่ดีที่สุดในเกมนะครับ แบบอันดับต้นๆเลยนะ ที่สามารถคอมธาตุน้ำได้ถึง สี่ รูเลยเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจาะรูเนี่ยก็สามารถคอมได้ ห้า รูนะครับ แถม stat ค่า เอ พี นะครับ สูง เวลาที่เราตีบวกขั้น สิบสาม เนี่ย มันจะได้ เอ พี เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมีหมวกของบอสนะครับ เซิร์ฟ Trickster Reskill เราสามารถ motion model ไอเทมบอสกับโมน่ารักน่ารักได้นะครับ อย่างเจ้าของก็โมเป็นหูกระต่ายไว้นะ แล้วก็มีเป็นโล่ของบอสนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆมี สาม ชิ้นแล้วก็ไปเริ่ม quest กันได้เลยนะครับ สำหรับบัฟฟาโลหรือกระทิงเนี่ยก็อย่าลืมหาขวานของบอสโอดิเนียเนี่ยมาใช้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลย เวลานะครับในเกมมีผลนะ เมื่อกี้เก้นลองไปคุยกับเรนเดียรูดอฟนะครับ ตอนกลางคืน แล้วทีนี้มันมารับ quest ไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเก้นจะแปะคลิปตอนที่เก้นคุยนะครับ ตอนกลางคืนนะ มันจะตอบไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมารับ quest กันในตอนเช้านะครับ อ่า มา map bugbear นั่นเองนะครับ map ที่มี bugbear แล้วก็ตุ๊กตาหิมะนั่นเอง นี่นะครับ น้องรูดอฟ น้องจะอยู่บนบนหน่อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อะไรนะ มีการโจมตีฉับพลันนะครับ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ แล้วน้องจะบอกให้เราไปหาซานต้านะครับ เราก็กดตกลงเลยนะครับ ก็เป็นอันเริ่ม quest ได้แล้วนะครับ หลังจากนะครับที่เราตกลงกับน้องเรนเดียร์เนี่ยว่าจะมาช่วยซานต้านะครับ ก็คือลุงซานต้าเนี่ยถูกลักพาตัวไปนะครับ อ่า แล้วก็ลุงซานต้าเนี่ยเขาจะอยู่ใน dungeon ของบอสโอดิเนียนะครับ วิธีเข้าไปหาลุงเนี่ยก็เหมือนกับการล่าบอสเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องขุดหาหนังหมีมาก่อนนะครับ อันเนี้ยขุดได้ใน Ice Dungeon นะครับ ทุก field เลย นี่เราสามารถขุดได้เลย นี่นะครับอ่ะสมมุติว่าเราขุดได้แล้วกันนะครับ อันนี้มันพรุนหมดแล้วนะครับ คนน่าจะล่าเยอะนะครับ เนี่ยเราเตรียมหนังหมีมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มาคุยกับแม่ทัพแคนาดานะครับ คุยกับลุงเลย ลุงก็จะรับหนังหมีของเราไปหนึ่งชิ้นนะครับ ถึงห้องนี้เราจะเจอเจ้าหญิง เราก็สวัสดีเจ้าหญิงได้เลย ทักทายนะครับ อ่า เจ้าหญิงจะให้เราช่วยตีคูเรมนักกล้ามนะครับ จำนวนสามตัว อ่ะ เดี๋ยวเก้นขอบัฟสักครู่นะครับ นี่เลยเราก็จัดการเลยครับ ครบสามตัวแล้วเราก็ออกวาร์ปมาเลย แล้วส่ง quest กับเจ้าหญิง เสร็จแล้วเจ้าหญิงจะ teleport เรามาห้องพิเศษอีกนะครับ ห้องเนี้ยเราจะต้องขุดหาแผ่นไม้นะครับ สามสี สีน้ำเงินหนึ่งแผ่นนะครับ สีแดงสองแผ่น สีเขียวสองแผ่นนะครับ จำเป็นที่จะต้องขุดสามสีนี้นะครับ แล้วก็ไล่คุยกับ เอ็น พี ซี ตามในคลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไล่ผิดตัวมันก็จะวาร์ปไปมั่วนะครับ อ่ะ ตัวแรกนะครับ คุยกับ New World ได้เลย ลุงเขาจะขอแผ่นไม้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ให้ลุงไปเลย นี่ teleport มาตรงนี้นะครับ ก็คุยกับเฟย์ เฟย์จะขอแผ่นไม้สีแดงนะครับ แล้วก็ให้น้องไป ถึงถึงตรงนี้นะครับ ก็คุยกับเฟย์อีกรอบหนึ่ง เขาก็จะขอสีแดงเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ วาร์ปมาตรงนี้นะครับ เดินขึ้นมาหน่อย จะเจอเฟย่านะครับ คุยกับเฟย่า เขาจะขอสีเขียวนะครับ นี่เดินมาตรงนี้นิดนึงนะครับ คุยกับเฟย่าเหมือนเดิม น้องจะขอสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ให้น้องไปเลย ประมาณนี้นะครับ ฟ้าหนึ่ง แดงสอง เขียวสองนะครับ อ่า พอเราคุยตามลำดับปุ๊บ จะเจอแม่ทัพอีกแล้วนะครับ อ่า คุณลุงแม่ทัพเนี่ย เขาจะขอให้เราช่วยทำอะไรนะครับ อ่า กำจัดวิญญาณตาลุงแก่นะครับ จำนวนสามตนนั่นเองนี่ วิญญาณคุณลุงก็จะลอยไปลอยมาตรงนี้นะครับ แล้วก็โชะเชะกับลุงได้เลย ครบสามตัวแล้วนะครับ แล้วก็ส่ง quest กับคุณลุงแม่ทัพได้เลย นี่นะครับ คุณลุงซานตาคลอสถูกจับตัวถูกลักพาตัวมาตรงนี้นี่เอง แล้วก็คุยกับคุณลุงเลย นะครับ อ่ะ คุยเรื่องรูดอฟนะครับ ก็บอกโอเคโอเคเข้าใจแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ พอเรารับ quest สบายดีจากคุณลุงซานต้าปุ๊บก็คุยกับคุณลุงอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า คุณลุงก็จะเขียนจดหมายให้น้องรูดอฟนะครับ เออ นี่เลย คุณลุงก็จะขอให้เราเนี่ยเอาจดหมายเนี่ยไปส่งให้น้องรูดอฟรู้ด้วยนะครับ ว่าคุณลุงซานต้าเนี่ยปลอดภัยดีนะครับ อ่ะ ไปเดี๋ยวเรากลับไปหาน้องรูดอฟก่อนนะครับ เราก็ส่งโน้ตให้น้องนะครับ นี่เลย อ่า ก็ชวนน้องคุยนะครับ นี่นะครับ น้องก็จะบอกให้เราเนี่ยไปหาราชินีโอดิเนียนั่นเองนะครับ แล้วก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวจะไปหานะครับ อ่า ก็คือเราจะต้องไปทำลายความฝันของราชินีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บอสโอดิเนียอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการไปหาบอสโอดิเนียเนี่ยคือจะเป็นโอดิเนียที่เป็น เอ็น พี ซี นะครับ อ่า แต่วิธีไปก็คือไปเหมือนกับการล่าบอสนั่นเองนะครับ อ่า เรามาทำเป็น loop เดิมนะครับ อ่ะ loop ที่สองนะครับ เริ่ม อ่ะ เราลืมหนังหมีนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับ loop ที่สองนะ พอเรากลับมาถึงห้องคุณลุงซานต้านะครับ แล้วก็มาคุยกับลุงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะ คุณลุงนะครับ ก็จะให้เราไปหาแม่มดนะครับ โอเค เราก็เลยบอกได้นะครับ เดี๋ยวจะช่วยลุงนั่นเองนะครับ คุณลุงจะให้เราตีเป็นตัวน้ำแข็งนะครับ ไอซิเคิล เขาจะอยู่ตรงแบบนี้นั่นแหละนะครับ แต่จะอยู่บนๆหน่อยนะ อ่ะ เราก็เดินขึ้นมา นี่เลย แล้วก็จัดการนะครับ จำนวน ห้า ตัวนะครับ อ่ะ นี่มี Buffalo Berserk อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย ครบแล้วนะครับ ก็คุยเลยนะครับ เรื่องซานต้านะ แล้วก็เอาจดหมายให้แม่มดนะครับ อ่ะ แม่มดนะครับ จะให้เราขุดหาไอเทมหนึ่งชิ้นนะครับ นั่นก็คือไม้กวาดแม่มดนั่นเองนะครับ อันเนี้ยเราสามารถขุดได้ที่ field นี้เท่านั้นนะครับ อืม เพื่อนๆก็มาขุดได้เลย แต่แนะนำให้ไปขุดล่างๆหน่อยนะครับ ข้างบนมอนมันชุมนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราขุดไม่เจอนะครับ ก็จะได้เป็นแบบขวดยาขยะมาด้วยนะครับนะ นี่เลยนะครับ เป็นยาที่คอมพาวล้มเหลวนะครับ เนี่ยเราก็ขุดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้รับแม่ เอ่อ ไม้กวาดแม่มดเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขุดได้แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลย นี่นะครับ อ่ะ ถึงห้องนี้นะครับ ก็ให้เราคุยกับแม่ทัพได้เลย อ่า เริ่มการต่อสู้นะครับ แม่ทัพเนี่ยจะให้เราตีเป็น queen นะครับ ใส่ชุดสีชมพูเหลืองนะครับ อ่ะ เราจัดการได้เลยนะ หนึ่งตัวนะครับ อ่า อันนี้เก้นโดนสถานะสตันนะครับ นี่เลยนะ พอเราจัดการได้แล้วก็คุยกับคุณลุงได้เลย อ่า คุณลุงจะให้เราหากุญแจอีกแล้วนะครับ กุญแจก็จะ drop จากตัวมาดามชุดสีฟ้านะครับ อ่ะ เราก็จัดการได้เลยนะครับ นี่เลย แล้วก็เก็บกุญแจแล้วส่งให้ลุงได้เลยนะครับ นี่มาถึงห้องนี้นะครับ เราจะเจอน้องสเตล่านะครับ อ่า เอ็น พี ซี ที่ปากแซบที่สุดนะครับ เราก็คุยกับน้องได้เลยนะครับ อ่ะ ถึงตรงนี้นะครับ ให้เรา cover เป็นลิงนะครับ ก็คือตอบอะไรก็ได้ให้มันผิดนะครับ อ่ะ เกณฑ์จะเลือกหลบหลีก หลบหลีกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นป้องกันนะครับ อ่ะ แล้วก็เลือกเป็น เอ่อ ป้องกันเหมือนกันนะครับ อ่ะ แล้วก็หลบหลีกแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็หลบหลีกอีกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอ dialog พิเศษนะครับ ก็คือเดี๋ยวสินะครับ อ่ะ แล้วก็คุยต่อได้เลย น้องก็จะแบบบ๊ายบายนะครับ คืออันเนี้ยคือเราสำเร็จแหละ คือแกล้งโง่นะครับ อ่ะ ก็จะมาถึงห้องนี้นะครับ นี่เลย เป็นห้องที่มี เอ็น พี ซี โอดิเนีย อยู่นั่นเองนะครับ นี่เลย อ่ะ พอถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเริ่มคุยกับโอดิเนียได้เลยนะครับ นี่ก็บอกว่าจะช่วยจัดการให้นะครับ ก็คือฆ่าเมดนะครับ จำนวน ห้า ตัวภายในภายในเวลา สาม นาทีนะครับ อ่ะ นี่เลย เขาก็จะยืนถือพัดอยู่อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็จัดการไปเลยนะครับ พอเราจำ พอเรากำจัดครบแล้วนะครับ แล้วก็มาคุยกับ ราชินีได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เขาก็จะส่งเรากลับมาที่เป็นทุ่งหิมะ field ที่หนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็จะได้รับ item quest มาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็น โอดิเนียคริสตัลนะครับ อ่า แล้วก็กลับไปคุยกับน้องลูดอฟนะครับ เพื่อเป็นการจบ quest นั่นเอง นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาในตอนกลางคืนแล้วมันส่ง quest ไม่ได้เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆลองมาในตอนเช้านะครับ นี่น้องลูดอฟ แล้วก็เล่าเรื่องราชินีให้น้องฟังนะครับ นี่เราก็รับมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับเป็นประดับของบอสมาแล้วนะครับ นี่ ประดับเลเวล สองร้อยสี่สิบ นะครับ แถมให้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเยอะมากๆนะครับสำหรับการทำ quest ประดับบอสนะ นี่นะครับ พอเราใส่ครบเซตแล้วเนี่ย ก็จะมีโบนัส stat ให้เราด้วยนะครับ นี่เลย โหดมากๆนะครับสำหรับเซตบอสโอดิเนีย แล้วก็สังเกตนะครับ มีออร่าใต้เท้าของเราด้วยนะครับ นี่แถมยังได้รับฉายาด้วยนะครับอ่ะ นี่นะครับ นี่เลยฉายาหน้าชื่อแบบเท่ๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทำเซตประดับบอสโอดิเนียหรือว่า Queen Odinea นั่นเอง เป็นบอสราชินีน้ำแข็งนะครับ ประจำเกม Trickster นะครับ สำหรับเซตบอสนะครับ เวลาเราใส่ครบเซตเนี่ยสวยมากๆนะครับ มันจะมีแบบออร่าพุ่งขึ้นมารอบตัวเรา แล้วก็มีแบบวงเวทใต้เท้านะครับ คือมันเท่สุดๆอะแบบตัวละครไหนใส่อะก็คือสวยนะครับสำหรับเก้นคือเป็นเซตหนึ่งที่น่าสะสมนะ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับสำหรับเซตบอสราชินีน้ำแข็งของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากขอบคุณคุณ พี เอ็ม นะครับที่ทักเข้ามาให้เก้นนะครับ ยืมเซตบอสมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณผ่านคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็วันเนี้ยเก้นอ่ะเป็นหวัดนะครับทำให้เวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพูดไม่ชัด อาจจะแบบติดๆขัดๆบ้างนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบ Trickster ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย